สวนสัตว์ขอนแก่นจัดกิจกรรมพิเศษ Rain Shower สำหรับหมูด้วงลูกฮิปโปโปเตมัสแคระวัย ห้า เดือน และยาย่าแม่ของมัน เพื่อช่วยนวดผ่อนคลายและสร้างความสบายให้สัตว์ โดยฮิปโปโปเตมัสแคระนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่ชอบอยู่ในน้ำเหมือนฮิปโปทั่วไป การใช้ฝักบัวขนาดใหญ่จึงเป็นวิธีที่ดีในการสร้างความผ่อนคลาย และส่งเสริมพฤติกรรมธรรมชาติของพวกมัน กิจกรรมดังกล่าวได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยผู้มาเยี่ยมชมต่างหลงใหลในความน่ารักของหมูด้วงที่แช่ตัวในพร้อมลูกมะพร้าวแห้ง และการเล่นน้ำกับฝักบัว Rain Shower จนกลายเป็นไฮไลท์ของการเยี่ยมชมสวนสัตว์ขอนแก่น นอกจากนี้ พ่อพันเดชซึ่งเป็นพี่ชายของหมูเด้ง ฮิปโปโปเตมัสแคระที่โด่งดังจากสวนสัตว์เขาเขียว ได้ถูกปล่อยออกมาเจอกับหมูด้วงในสวนจัดแสดงเดียวกัน ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความน่ารัก และบรรยากาศที่สดใสจากการรวมตัวของครอบครัวฮิปโปโปเตมัสแคระทั้ง ห้า ตัว ส่งผลให้สวนสัตว์ขอนแก่นกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการชมสัตว์และพักผ่อนในบรรยากาศสบายๆ